สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับในส่วนของคลิปนี้นะครับ Siam Channel นั้นจะประกาศตามหานะครับในส่วนของเหรียญสองบาทซึ่งเป็นสีเงินแบบนี้ทั้งสามพศนะครับต้องบอกว่านะครับประกาศตามหาหากเพื่อนๆหาเจอนั้นนะครับสามารถที่จะส่งมาขายให้กับ Siam Channel ได้ยินดีที่จะนะครับประเมินราคาให้นะครับเหรียญแรกนั้น สองพัน เหรียญที่สองนั้น สามพัน เหรียญสุดท้ายนั้นนะครับปีสุดท้ายนั้นจะซื้อในราคา ห้าพัน บาทนะครับแน่นอนครับในส่วนของเหรียญที่เราพบเจอกันในท้องตลาดนั้นก็ยังมีเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่วันนี้นะครับ Siam Channel นั้นไปเจอข้อมูลบางอย่างนะครับในกลุ่มของ Facebook นะครับซึ่งมีลักษณะที่แตกต่างจากเหรียญปกตินั่นเองนะครับจึงทำให้ Siam Channel นั้นต้องการที่จะประกาศรับซื้อของเพื่อนๆนะครับเหรียญสองบาทนะครับเพื่อนๆครับแน่นอนครับมีอยู่หลายพศด้วยกันที่เป็นสีเงินแบบนี้นะครับด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับเป็นสีเงินมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าบริเวณขอบเหรียญนี้เรียกกันว่านะครับอ่าขอบไข่ปลานั่นเองนะฮะเป็นจุดไข่ปลานะฮะเต็มเหรียญแบบนี้นะครับเหรียญสองบาทนั้นนะครับอ่าต้องบอกว่าเป็นขอบเฟืองแบบนี้ดูคล้ายๆกับเหรียญสิบบาทนะครับประมาณนั้นนะครับแต่เป็นเหรียญสองบาทส่วนด้านหลังนั้นนะครับจะเป็นในส่วนของนะครับอ่าเป็นรูปของภูเขาทองหรือว่าหรือว่าเป็นวัดสระเกศราชวรมหาวิหารนั่นเองนะครับจะมีข้อความว่านะครับประเทศไทยแล้วก็พศบอกนะครับเหรียญรุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมดนั้นสามพศด้วยกันนะครับต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับเราจะบอกว่าเราซื้อในส่วนของลักษณะแบบไหนนะครับเนื่องจากเราก็ไปเจอข้อมูลบางอย่างอยู่ใน Facebook ในกลุ่มซื้อขายเหรียญนั่นเองนะครับ Siam Channel จึงอยากจะประกาศรับซื้อของเพื่อนๆนะครับเรามาดูข้อมูลเชิงลึกกันนิดนึงนะฮะทำไมสามเหรียญถึงราคาแตกต่างกันนะครับมาดูกันครับในส่วนของเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นั้นนะครับมีขบวนการผลิตนั้นอยู่ที่ สี่ ล้านเหรียญนะครับในส่วนของปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นั้นผลิตเยอะเลยจริงๆนะครับอยู่ที่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านเหรียญนะครับตามข้อมูลนะครับในส่วนของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้นต้องบอกเพื่อนๆว่าปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้นตามข้อมูลนั้นว่ากันที่ สองร้อย กว่าล้านนะครับบางเจ้านั้นก็บอกประมาณ ยี่สิบหกล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อย เหรียญนะครับแต่ว่าสามเหรียญนี้ข้อมูลเชิงลึกจริงๆแล้วนะครับที่พศที่หายากที่สุดนั้นคือปีพศ สองพั พันห้าร้อยห้าสิบ ครับเพื่อนๆครับนะครับบางข้อมูลก็บอกว่าสองร้อยกว่าล้านนะครับดูเหมือนจะผลิตเยอะกว่าเพื่อนๆทั้งสองพศนะครับแต่ว่าปรากฏว่านะครับตามการค้นคว้าและค้นหานั้นนะครับในส่วนของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้นจะหายากกว่าปกตินั่นเองนะครับเพื่อนๆหลายคนถามเข้ามาว่า Siam Channel ครับนะฮะสีเงินนั้นมีการเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมไหมนะครับถามว่ามีไหมมีนะครับแต่ว่ายังไม่โด่งดังถึงขนาดว่านะครับจะนะครับซื้อกันแบบเป็นราคาเหรียญต่อเหรียญนะครับถ้าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ผลิต สี่ ล้านเหรียญนั้นถ้าเป็นถุงก็แพงอยู่นะครับอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ ถ้าเป็น สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นั้นก็ราคาต่ำลงมาแต่เกินหน้าเหรียญนิดหน่อยนะครับ เขาเล่นหากันนั้นเป็นถุงเป็นร้อยเหรียญพันเหรียญขึ้นไปนะครับแต่ทางช่องของเราก็ยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับมาที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้นก็ถือว่ามีราคาอยู่นะครับเห็นเล่นกันจริงๆแล้วนะครับบางเจ้าก็ซื้อกันถึงห้าบาทนะฮะถึงสิบห้าบาทก็ขึ้นอยู่กับการตกลงกันว่าจะซื้อขายกันอย่างไรแต่ทางช่อง Siam Channel นั้นยังไม่ประกาศรับซื้อของเพื่อนๆนั่นเองครับแต่วันนี้นะครับเราจะมาตามล่าตามหานะครับให้เพื่อนๆนั้นหามาขายให้เราถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปหาเจอนะครับฟังให้ดีนะครับไปหาเจอก็คือนะครับปกติแล้วเหรียญนะครับสองบาทนะครับที่เป็นสีเงินนั้นนะครับในทุกๆพศทั้ง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับถ้าเกิดว่าเราจับเหรียญให้ตรงแบบนี้นะครับเพื่อนๆดูตามผมนะครับสังเกตดูนะครับฟังคำบรรยายด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราหมุนกลับมาแบบนี้นั้นเป็นพระเศียรกลับลงมาแบบนี้นั่นคือเหรียญปกติยังหาชมได้ง่ายนะครับ Siam Channel ก็ยังไม่ประกาศรับซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านเหรียญนะครับถ้าเป็นเหรียญปกตินั้นแน่นอนนะครับจับเหรียญให้ตรงแบบนี้ก็เช่นเดิมครับเพื่อนๆครับหมุนกลับมานั้นก็จะกลับลงมาแบบนี้นะครับเราก็ยังไม่ได้ประกาศรับซื้อในทุกๆพศจะดูเป็นเหมือนกันแบบนี้นะครับแต่ว่านะครับเราไปพบข้อมูลบางอย่างนะครับที่ทำให้ Siam Channel นั้นประกาศรับซื้อของเพื่อนๆเลยนะครับหากใครหาเจอนะครับฟังตามพศที่เราบอกนะครับนะฮะหลายคนเห็นเลขสองอยู่ตรงนี้อย่าตกใจนะครับนี่คือความสามารถพิเศษของคนไทยเรานั่นเองนะครับถือว่าคนไทยเก่งไหมครับเนื่องจากว่านะครับเหรียญสองบาทนั้นนะครับที่ออกมาใหม่ๆนั้นนะครับทำให้รู้สึกสับสนระหว่างเหรียญหนึ่งบาทกับเหรียญสองบาทดูคล้ายละไม้คล้ายคลึงกันจึงทำให้พ่อค้าแม่ขายนั้นนะครับมีการนะครับทอนผิดทอนถูกนะครับทำให้กองกษาปณ์และกรมธนารักษ์นั้นหยุดผลิตทันทีนะครับในส่วนของเหรียญรุ่นนี้ตอนนี้ก็เริ่มหาพบเจอกันได้ยากแล้วนะครับทำให้พ่อค้าแม่ค้านั้นนะครับเขียนเป็นเลขสองบาทแบบนี้อัจฉริยะเมืองไทยครับพ่อค้าแม่ค้าเราถือว่าสุดยอดปรบมือให้ท่านด้วยนะครับเรามาดูกันครับในส่วนของนะครับอ่าความหมายและก็ในส่วนของลักษณะที่นะครับ Siam Channel นั้นจะประกาศรับซื้อให้เพื่อนๆหามาขายให้เรานะครับดูราคาไว้นะครับเราจะประกาศรับซื้อพศในราคาเท่าไหร่ขออนุญาตเรียงตามนะครับเรียงตามลักษณะที่เราจะพูดถึงนะครับถ้าเกิดว่านะครับท่านหาเจอรูปลักษณ์ที่ผมจะพูดดังต่อไปนี้นะครับถ้าเป็นปี สองพันห้าร้อยนะครับสี่ สิบแปด นะครับผมจะขออนุญาตครับถ้าเป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับในเหรียญแรกนั้นยินดีที่จะประกาศรับซื้อในราคา สองพัน บาทนะครับนะครับในส่วนของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นั้นจะซื้อในราคา สามพัน ถ้าเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้นจะซื้อในราคา ห้าพัน บาทสรุปแล้วสามเหรียญนี้จะมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งหมื่น บาทในขณะนี้นะครับต้องบอกว่าในขณะนี้แต่จุดที่ผมจะซื้อของเพื่อนๆนั้นเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับปกติแล้วเหรียญนั้นจะหมุนลงแบบนี้ถูกไหมครับด้านหน้ากับด้านหลังจะกลับกันแบบนี้ พระบรมรูปของพระองค์ท่านตรงขึ้นนะครับภูเขาทองจะกลับลงแบบนี้นะครับมาดูกันครับสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงนั้นคืออะไรนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งนะฮะเพื่อทำความเข้าใจให้เพื่อนๆเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าสมมติว่านะครับเพื่อนๆครับจับเหรียญแบบนี้นะครับสมมตินะจับตามที่ผมบอกนะครับ ด้านหน้าตรงขึ้นแล้วหมุนกลับมาแบบนี้นะครับสมมติว่าเป็นเหรียญเดียวกันนะครับแล้วปรากฏว่านะครับ ที่เป็นภูเขาทองนั้นตรงขึ้นทิศทางเดียวกันระหว่างด้านหน้ากับด้านหลังแบบนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับระหว่างด้านหน้ากับด้านหลังแบบนี้นะครับตรงขึ้นทิศทางเดียวกันนะครับแบบนี้นะครับสมมุติว่าเป็นเหรียญเดียวกันนะครับเนี่ยฮะผมประกบเหรียญเฉยๆนะครับด้านหน้ากับด้านหลังตรงขึ้นทิศทางเดียวกันแบบนี้ถ้าเกิดว่านะครับอ่าอย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นกับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับเป็นสีเงินเท่านั้นนะครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ยินดีรับซื้อนะครับในราคา สองพัน บาทสภาพสวยๆนะครับ ยู เอ็น ซี ถ้าเกิดขึ้นกับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นั้นนะครับยินดีรับซื้อในราคา สามพัน บาทแล้วก็ถ้าเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับเพื่อนๆฟังให้ดีเหรียญนี้ณขณะนี้นะครับผมยินดีรับซื้อ ห้าพัน บาทครับเขาเรียกกันในกลุ่มนักสะสมว่าพระเศียรตรงคือด้านหน้ากับด้านหลังตรงขึ้นทิศทางเดียวกันแบบนี้นะครับสังเกตดูนะครับถ้าเกิดว่าเหรียญของท่านจับหมุนแล้วนะครับพระบรมรูปของพระองค์ท่านตรงขึ้นด้านหลังนั้นตรงขึ้นแบบนี้เหมือนกันนะครับยินดีที่จะประกาศรับซื้อของเพื่อนๆนะฮะถ้าเจอสามเหรียญนะครับสามพศนี้พร้อมกันยินดีที่จะประกาศรับซื้อสูงถึงชุดละ หนึ่งหมื่น บาทครับนะครับหากเพื่อนๆหาเจอนะครับลองหมุนดูเล่นๆนะครับถ้าปี สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ นี้นะครับมาชุดนี้นะครับยินดีรับซื้อในราคา หนึ่งหมื่น บาทในขณะนี้นะครับหากเพื่อนๆหาเจอนะครับสามารถที่จะส่งมาขายให้กับ Siam Channel ได้ที่ คิว อาร์ Code นี้นะครับ นี่คือ คิว อาร์ Code แล้วก็ ไอ ดี นะครับของ Siam Channel นั่นเองเพื่อนๆสามารถ แอด ไอ ดี และส่งกลับมานะครับแต่ถ้าเป็นปกติแบบนี้เรายังไม่ซื้อนะครับถ้าเป็นพระเศียรกลับยังไม่ซื้อนะครับเพื่อนๆทุกพศยังไม่มีการประกาศรับซื้อนะครับแต่ถ้าเป็นพระเศียรตรงยินดีรับซื้อทุกพศนะครับถ้ามาเป็นชุดนั้นซื้อ หนึ่งหมื่น บาทในสามเหรียญนี้นะครับสามพศนี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับทีมงาน Siam Channel ของเราด้วยนะครับดูเหรียญให้สนุกฟังกันให้สบายนะครับกับ Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อนครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ